สวัสดีค่ะ สวัสดี สบายดี สบายดี สวัสดีนะคะ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องยูทูบแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ เช่นเก่าเช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะ น้องแพรวาจะมาขออนุญาตนะคะ อ่านคอมเมนต์นะคะ พี่ๆ FC นะคะ มีความรู้สึกจั่งใดนะคะทุกคน กับคลิปที่ยูทูบเบอร์ดังนะคะ ฝั่งลาวของเฮานะทุกคน สัมภาษณ์สดน้องมะลินะคะทุกคน แล้วทีนี้ก็เฮามาเบิ่งความคิดเห็นนะคะ ของพ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งไทยนะคะ ว่าเพิ่นจะมีความคิดเห็นแนวใดนะคะ กับกรณีนี้นะคะทุกคน เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้ออกมาแสดงตัวตนให้ FC หลายหมื่นคนได้เห็นนะคะ ว่าคนที่ด่าคนไทยว่าโง่ ด่าคนไทยว่าบ่มีสติปัญญาหรือเปล่า ไปสนับสนุนนักร้องหมอลำที่เขาสร้างกระแสทำท่าเหมือนกับว่าตกทุกข์ได้ยากนะคะทุกคน สร้างสตอรี่เหมือนกับว่าคนทุกข์คนยากนะคะ บ่มีเงินนะคะ ทั้งที่มีรถอยู่ แต่ว่ากะ ทั้งที่มีรถนะคะทุกคน มีรถ มีโปรไฟล์ที่ดีเติบ และกะสร้างสตอรี่ว่าบ่มีอีหยังนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาอ่านคอมเมนต์กันนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคอมเมนต์นะคะ น้องแพรวาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะบ่ได้ต้องพลาดทุกคลิปของน้องแพรวานะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณ 50,000 ขอบคุณ 50,000 ซับสไครบ์นะคะ แพรวาต้องขอขอบคุณมากๆ นะคะ 50,000 ซับสไครบ์ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็จะพยายามจะใช้สติสัมมาปัญญาอัน แพรวาก็จะพยายามนะคะ ใช้สติ สมาธิและปัญญาอันน้อยนิดของแพรวานะคะ เพื่อจะเอามานำเสนอนะคะ เรื่องราวดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านได้ฟังเนาะจ้ะ ก็ฝากนะคะ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้ะ กับแพรวาก็จะพยายามนะคะ นำคอนเทนต์ แล้วก็พยายามจะใช้สติมากกว่าอารมณ์เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์กันเลยเนาะ คอมเมนต์ท่านแรกบอกว่า คอมเมนต์ท่านนี้บอกว่านะคะทุกคนคือ ขอพูดเป็นกลางนะครับ คอมเมนต์ท่านนี้นะคะ น้องที่ชื่อมะลิพูด น้องจะบอกว่าน้องหมอลำอีกคนนึงชอบสร้างภาพ อันนี้ก็เข้าใจ แต่ประเด็นที่คนไทยไม่ชอบคือน้องมะลิว่า FC คนไทยโง่ จริงนะคะทุกคน อันนี้คือเรื่องจริง ว่า FC คนไทยโง่ บ่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนลาวนะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ ในฐานะที่แพรวาก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่เป็น FC ของน้องคำหล้านะคะ ก็บ่ควรที่จะไปว่าให้เขาว่าเขาโง่นะคะ ที่ไปให้การสนับสนุน ให้การซัพพอร์ตโดยการแบบว่านำข่าวสารหรือว่าเรื่องราวของน้องคำหล้านี่มาเผยแพร่นะคะทุกคน โดยการที่น้องอะมีแบบว่าความแบบว่ากระตือรือร้นเนาะทุกคน ข้ามน้ำข้ามของ เพื่อจะมาสมัครเป็นหมอลำนะคะ ในวงของทางฝั่งไทยแม่นบ่พี่น้อง และก็น้องมีความกล้าหาญ อันนี้คือแพรวาน้อมรับจากใจจริงว่าแพรวาชื่นชมในน้องมีความกล้าหาญ มีความกล้าที่จะแสดงออก เพราะว่าเฮาเห็นแต่คนไทยแม่นบ่ หรือว่าบ่ว่าจะเป็นเด็กน้อยนะคะ ที่อายุประมาณ 2-3 ขวบ คนไทยอะ คือเขามีความกล้ามาก กล้าที่จะแสดงออก ทำไมคนไทยถึงฉลาด ทำไมคนไทยถึงเก่งทุกคน เพราะว่าเขากล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะเรียนรู้ กล้าที่จะน้อมรับคำผิดคำถูก น้อมรับคำติชม คำติคำชม เขากล้าที่จะน้อมรับหมด อันนี้คือสิ่งที่มันเหมือนไอดอลนะทุกคน เลยให้เห็นว่า โอ้ น้องคนนี้นะคะ เป็นคนลาวแท้ๆ นะคะทุกคน แต่ก็ยังมีความกล้าที่จะมายืนจุดๆ นี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ FC ท่านนี้พูดนะคะ ก็รู้สึกแบบน่าคิดนะคะ ก็ถือว่าให้ข้อคิดนะคะ อันนี้คือไม่เป็นประเด็น ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนลาว ต่างประเทศ เชื้อสายไหนก็แล้วแต่นะทุกคน เกิดมาเป็นคนแม่นบ่ ล้วนแต่มีชีวิตจิตใจ ล้วนแต่มีความรู้สึก ขนาดน้องมะลิ หรือว่านางมะลินะคะทุกคน ภาษาลาวเอิ้นว่านางเนาะ นางมะลินะคะทุกคน ถืก FC แค่ท่านเดียวหนึ่งไปคอมเมนต์เพิ่นว่าหน้าตาคือขี้คางคกนะคะ อันนี้คือ FC คอมเมนต์ว่าหน้าตาน้องไม่สวยนะคะทุกคน แล้วน้องก็โหวกเหวกโวยวายมาด่า FC ว่า มึงดูหน้าตามึงอะ มันเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ มึงหน้าตาดีตายแหละ หน้าตาเหมือนคางคก มึงยังจะมาหาว่าคนอื่น น้องคำหล้ายังบ่พอใจนะ ขอโทษขออภัยค่ะ พูดผิด นางมะลิยังบ่พอใจนะทุกคน นางมะลิยังเฮ็ดคลิปอัด FC น้องคำหล้าซะยกใหญ่เลยนะพี่น้อง อย่างที่เฮาได้นำเสนอไปบ่ และอันนี้นางมะลิอัดคลิปด่าคนไทยทั้งเกือบครึ่งประเทศ <laughs> ก็ว่าไปได้นะทุกคน หลายล้านคนนะสิบอกให้ที่เป็น FC เนาะ FC หมอลำดังนี่นะทุกคนเนาะ แพรวาจะบ่ขอเอ่ยชื่อนะทุกคน เพราะว่าเฮาเฮ็ดข่าวนี้มาหลายแล้วเนาะ ก็ตามไปเบิ่งคลิปเก่าๆ นะคะทุกคน FC เพิ่นก็น่าสิฮู้อยู่แล้วเนาะ บ่อยากให้เพิ่นเสียภาพพจน์หรือว่าเสียหายไปมากกว่านี้เนาะ ในทางที่มันบ่ดีนะคะ ก็เลยบอกว่า นะ นั่นแหละ น้องมะลิยังมีความโกรธ รักโลภโกรธหลงเลย โกรธหลงเลยนะคะทุกคน และภาษาอีหยังนะคะ <laughs> คนอื่นเด้ล่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เขาก็มีหัวจิตหัวใจคือกัน เขาก็กินข้าวนะคะทางปากนะคะ คนทุกคนหายใจทางจมูก หายใจทางปากคือกันนะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เขาก็มีหัวใจคือกันนะคะ หัวใจอยู่ข้างซ้ายนะคะทุกคน ทุกๆคนเลยนะคะ เขาก็มีหัวใจ น้องมะลิก็ต้องเข้าใจ แม่นบ่ล่ะทุกคน ว่าคนไทยเขา อันนี้เฮ็ด เป็นจั่งใด เขาบอกว่า ผมไม่รู้จัก ไม่ใช่ FC ใครนะ แต่ผมก็ไม่ชอบมาด่าคนไทยด้วยกันว่าโง่ คิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็คงคิดคล้ายๆกับผม จริงค่ะทุกคน อันนี้คือจริง ขนาดเจ้านายที่แพรวาได้มาอยู่อาศัยกับเขานะคะ เขายังบอกเลย เอ้า เขายังบอกเลย เอ้า ทำไมเขาพูดอย่างนั้นน่ะ ทำไมเขาไม่ว่าให้เป็นบุคคลไปล่ะ ทำไมไม่พูดให้เป็นบุคคลไป ทำไมเขาจะด่าแรงขนาดไหนก็ต้องพูดบอกว่าทั้งหมดที่ด่ามานี่คือด่าแค่บุคคลคนนี้คนเดียวนะ ไม่ได้รวมถึง FC ของนักร้องหมอลำคนโน้นคนนี้ก็พูดไปสิ นี่ค่ะทุกคน คนที่เขามีสติปัญญา คนที่เขารู้จักกาลเทศะค่ะ เนี่ย คนไทยยังให้คำแนะนำแพรวาอย่างนี้เลย แพรวาบอกเลยนะ แพรวาไม่ได้โจมตีคนลาวเลย จริงๆ แพรวาพูดให้แค่น้องมะลิคนเดียวเท่านั้น เพราะว่าในฐานะที่แพรวาเป็น FC ของน้องคำล่า แล้วก็ <laughs> แค่นั้นเองค่ะ ฐานะ FC นะคะ <coughs> นะทุกคน อันนี้ก็คือเข้าใจนะคะ ก็คือมีคนก็มากดถูกใจเนาะ และคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เนาะ น้องก็คงจะเข้าใจ จะด่าใคร อันนี้คอมเมนต์ท่านนี้บอกว่า จะด่าใครคนใดคนหนึ่ง เราต้องปกป้อง เราต้องปกป้อง เราต้องด่าให้เป็นบุคคลเลยค่ะทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมคะ เนี่ย เราต้องแบบว่าด่าเป็นบุคคลไปสิ แล้วมีท่านนี้บอกว่า นานแค่ไหนก็จะรอไม่จบที่ด่าแบบนี้ เรื่องส่วนตัวคุณต้องแยก ไม่จบนะ น้องมะลิขอบอก อันนี้คือ เนาะ มันก็ต้องใช้กาลและเวลานะคะ ขอโทษคนที่ไม่ใช่ FC แต่คนที่เป็น FC ไม่ต้องขอโทษ อาจจะเป็นเพราะมี FC บางคนไปว่าเขา แต่คนที่เป็น FC ที่ไม่ได้ว่าเขาล่ะ ต้องถูกด่าเหมารวมไปด้วยเหรอ ไม่ใช่เหรอ คำพูดเหมารวมแบบนี้มันไม่ถูกต้อง มีปัญหากับใครก็จะแยกเฉพาะคนนั้น จริงๆ ทุกคนใช่ไหมคะ มีปัญหากับใครก็แยกเฉพาะคนนั้น คิดไม่ได้ โดนคำด่าเกือบทั้งประเทศก็ยังไม่มีสำนึกผิดเลยสักนิด ใช่ไหมคะ ทุกคนได้ไปดูไลฟ์สดแล้ว ไม่ใช่ไลฟ์สดค่ะ สัมภาษณ์สด สัมภาษณ์แล้วก็เอามาลงใน YouTube นะคะ นะคะ ทุกคน อันนั้นคือเราต้องน้อมรับแหละ จริงๆ อะ ถ้าคนที่แบบไม่อันนี้พอนะ คงไม่ขนาดนั้นหรอกเนาะ อย่างที่คลิปแรกนะ แพรวาได้นำเสนอไปแล้วนะคะทุกคนว่า คือน้องอะมีแฟนเป็นคนไทยนะ แพรวาถึงอยากจะรู้ว่าเขามีแฟนเป็นคนไทย แต่ทำไมเขาออกมาพูดให้คนไทยเสียหายแบบนี้ล่ะนะคะ ควรจะคำนึงถึงแฟนตัวเองไหม แล้วการที่เขามีแฟนเป็นคนไทยอ่ะ เขาย่อมจะรู้นะว่าคนไทยอ่ะนิสัยเป็นยังไง ถึงขั้นมีแฟนเป็นคนไทยขนาดนั้นนะทุกคน ใช่ไหมคะ เรื่องของคนอื่นน่ะ คือเราไม่ต้องพูดหรอกอะไรที่มันเยอะอะ คำหล้านี่นะคะทุกคน ต้องขออนุญาตนะ น้องคำหล้านะ ขออนุญาตเอิ้นชื่อเด้อ คือประวัติหรือการเป็นอยู่ของเขานะทุกคน สิเป็นจั่งใดก็แล้วแต่ เฮาบ่ต้องไปสนใจนะคะทุกคน แม่นบ่คะ เฮาบ่ต้องไปสนใจ เฮาสนใจแค่ว่า น้องคนนี้นะคะ เขาเป็นถึงขนาดนี้เนาะ น้องเขาบ่ดี เว้าแค่ในวงในนะคะทุกคน บ่ต้องออกมาเว้าวงนอก แต่คลิปที่น้องพูดถึงนะคะ น้องคำหล้านะคะ คือมันจะมีหลายคลิปแฮงนะพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละมันเลยเฮ็ดให้ FC ที่ถล่มน้องนะ ที่ถล่มนางมะลินะคะทุกคน เพราะว่านางเว้าให้หลายคนเนาะ นางเว้าให้หลายคลิปมากๆ นะคะ คือตั้งใจอัดคลิปที่จะว่าให้ แม้กระทั่งเขาไลฟ์สดนะคะทุกคน คือเขาไลฟ์สดหรือว่าในติ๊กต็อกอิหยังธรรมดานี่ น้องยังตามไปถ่ายคลิปแล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์ที่แบบว่าในทางที่ลบอะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ถ้าคนเฮาบ่มีเจตนาที่จะโจมตีนะ อันนี้คือยังไปหาอ่านแล้วก็คือ คือแพรวาก็ต้องขอโทษขออภัยนะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะประณาม
คือเขาน่ะ เขาจะเป็นคนที่ใช้เงินบาท เงินดอลลาร์ ของอะไรใช้เป็นเงินดอลลาร์หมด เวลามาหาหนู เขาก็จะแบบว่า ซื้อของมาเท่านู้นเท่านี้นะคะ แบบว่าเป็น 200-300 ดอลลาร์ ซื้อเซรั่มมา 200-300 ดอลลาร์นะคะ รถก็ผ่อนงวดละหมื่น ทุกคน งวดละหมื่นอ่ะ มันต้องเป็นคนมีเงินนะ รถงวดละหมื่นนะ
ทุกคนคะ ต่อให้เราไม่มีเงิน เราก็ต้องกระตือรือร้นมาหาจ่ายค่างวดรถค่ะทุกคน มันไม่จำเป็นต้องมีเงิน ถ้าเขามีเงินเขาคงจะไม่ผ่อนละ หรือว่าบางท่านที่มีเงินอย่างที่แพรวานำเสนอไปเขายังต้องผ่อนเลย ใช่ไหมคะ เขาต้องผ่อนทุกคน ทุกอย่างมันต้องมาด้วยผ่อน สมมติว่าแพรวามีเงิน 100,000 บาทใช่ไหม ถ้าสมมติว่าแพรวาอยากจะได้มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งในราคา 100,000 บาท แพรวาเอาเงินทั้งหมด 100,000 บาทอะไปซื้อมอเตอร์ไซค์ ถามจริงเถอะ แพรวาจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อน้ำมันรถ และสมมติว่ารถมอเตอร์ไซค์ของแพรวาอะ ขับไปแล้วอยู่ดีๆอะ ยางมันแบน ทุกคน ไปชนโน่นชนนี่แล้วอะไหล่มันพัง ถามจริงเถอะ แพรวาจะเอาเงินที่ไหนล่ะมาซ่อม คนที่เขามีสติปัญญา เขาไม่ยอมเอาเงินไปลงทุนอะไรสักอย่าง การที่ถ้าน้องคำล่าเขาจะมีเงินผ่อนจริงๆ เป็นหมื่นๆอะ โอ้โห แสดงว่าน้องเขานี่เก่งเนาะ เก่งมาก แล้วการที่น้องเขาซื้อของนะทุกคน ในราคาที่ 200 100 เหรียญ 200 เหรียญ และแถมยังมีเงินมาผ่อนรถอีก ในราคาที่เป็นหมื่นๆ แสดงว่าน้องเขาเก่ง เราต้องศึกษาเอาแบบอย่างเขาค่ะ เราจะทำยังไงให้เราทำได้เหมือนเขา เราจะทำยังไงเขาถึงมีเงิน แล้วเราไม่ต้องเอาไปว่าที่บอกว่าเขาว่าไม่มี เขาไม่มีคือเขาไม่มีเงินเก็บ แต่เขามีเงินที่จะชำระหนี้สินหรือว่าภาระหน้าที่ของเขาที่เขาทำอยู่ทุกคน อันนี้คือคนที่มีความรับผิดชอบต่อคนที่เรารักคือพ่อแม่ ญาติพี่น้อง ไม่ใช่จะเอาเงินมาใช้ฟุ่มเฟือย ซื้อกระเป๋าแพงๆ ใช้สุรุ่ยสุร่าย จ่ายให้คนนู้นกินที ให้คนนี้กินที กินโชว์ กินหรูอยู่แพง โชว์คนนู้นคนนี้ แต่รถที่ตัวเองไปดาวน์ไปผ่อนไม่มีปัญญาจะเอาเงินไปจ่าย แบบนั้นเหรอคะ คุณจะบอกแบบนั้นเหรอ ถึงจะเรียกว่าน้องคำล่าทำถูกเนาะ นะคะทุกคน จริงๆ นะ แพรวาไม่ได้เข้าข้างน้องคำล่า แต่คนแบบน้องคำล่าควรจะเอาเป็นแบบอย่าง อายุแค่ 24 ปี แพรวาอยู่มาจน 34 ปีแล้ว แพรวายังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของน้องเลยในความที่กระตือรือร้นน่ะ แพรวายังไม่มีอะไรเลย มีแค่ตัวและหัวใจนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เท่านั้นเองนะคะทุกคน ถึงได้ตั้งใจทำคลิปแล้วก็มานั่งพูดอดหลับอดนอนให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เพราะว่าในเมื่อเรามาถึงจุดนี้แล้ว เราก็ต้องไปให้มันสุดค่ะทุกคน จริงๆ จะจบแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ แพรวามีหน้าที่เป็นยูทูบเบอร์ แพรวามีหน้าที่นำเสนอข่าวสาร ในสิ่งที่น้องเขาพูด ในคอนเทนต์ ในความคิดเห็นที่ FC คอมเมนต์มาเท่านั้นเองค่ะ นะคะ ก็แค่อยากจะมาชี้แจงเรื่องราวความจริง แต่เหตุผลที่น้องคำล่าจะเป็นยังไง จริงหรือมั่ว ชัวร์หรือไม่ ที่บอกว่าอะไร แล้วกรณีที่จะอะไรต่างๆ คือเราต้องดูกันไปอีกยาวๆค่ะ นะคะ ทุกคนทุกท่านเนาะ โอเคเด้อจ้ะ EP นี้นะคะ น้องแพรวาก็ต้องขอจบลงแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ผิดพลาดประการใดนะคะ ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ น้อมรับจากใจจริงเด้อ แพรวาต้องขอน้อมรับนะคะ แพรวาต้องขอน้อมรับจากใจจริงนะคะ ทุกคำพูด ทุกกิริยาท่าทางนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย ณ ที่นี้ด้วยจ้ะ บ่ว่าจะเป็น FC ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ แพรวาบอกเลยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อแพรวานะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายแพรวาเลยนะคะ แพรวาจะนำเสนอเรื่องราวนี้อีกยาวนาน ถ้ายังไม่พึงพอใจในการนำเสนอเรื่องราวที่หลายๆ คนคิดว่ามันเห็นสมควรนะคะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ